สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ ขอเวลาทุกคนอีกสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจหา ID พร้อมเล่นนะครับป้ายเหลืองหรือว่า ID ตัวสวยๆนะครับขอแนะนำร้านนะครับ Sato Shop เลยนะครับจะมีทางด้าน ID ไก่ป้ายเหลืองนะครับ ID ป้ายเหลืองสวยๆก็คือจะมีตัวเทพๆด้วยนะครับแล้วก็จะเป็น ID ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับวิธีการใช้บริการนะครับให้ทุกคนนะครับสมัคร password อีเมลก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีส่วนใครที่มีก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับวิธีการสมัครง่ายมากเลยนะครับเป็น pass บนนะครับแล้วก็อันนี้เป็น pass ล่าง อันนี้ก็คือยืนยัน pass ล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็น PIN 6 ตัวนะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดเข้าสู่ระบบไปได้เลยนะครับก็สามารถที่จะเลือกนะครับหา ID สวยๆได้เลยนะครับอย่างอันนี้นะครับ ID ป้ายเหลืองโคตรสวยนะครับก็นี่เลยนี่นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกไว้นะครับว่าจะมีจำนวนกี่ชิ้นกี่ชิ้นราคาเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับเลือกอะไรเสร็จสิ้นแล้วนะครับถ้าต้องการสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับก็ให้เติมเงินนะครับเข้าเว็บไปนะครับวิธีการเติมนะครับก็เติมได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นอั่งเปานะครับหรือว่าจะโอนผ่านสลิปก็ทำได้นะครับรายละเอียดก็ตามขั้นตอนที่เขาได้สอนไว้เลยนะครับใครนะครับที่สนใจนะครับร้าน Sato Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับอยู่กันใน ID ผักบุ้งนะครับผมจะมาเปิดนะครับต่ออีก 2,000 Ruby นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเปิดไป 3,000 นะครับได้เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนเป็นกระทาฟรีเรนมา 1 ชิ้นนะครับแล้วก็จะได้เป็นตาช่าง 1 ชิ้นนะครับแล้วก็จะได้เป็นหวีเป็นหวีของอัปเกรดธาตุไฟอีก 1 ชิ้นนะครับได้มาด้วยกันทั้งหมดเนี่ย3ชิ้นนะครับซึ่งคลิปนี้ผมจะมาเปิดหาต่ออีก 2,000 Ruby เพื่อกล่องการันตีกล่องต่อไปนะครับก็คือกล่องที่ 2 5,000 Ruby อ่ะตอนแรกนะครับผมได้คำนวณว่า ID เนี่ยผมน่าจะหา 7,000 Ruby ได้ในเดือนนี้นะครับแต่พอมาหาจริงเนี่ยยากกว่าที่คิดนะครับตอนนี้มีอยู่ 1,900 นะครับซึ่งเดี๋ยวทั้งเดือนเนี่ยผมจะพยายามหาอีก 2,000 ให้ได้โดยไม่เติมนะครับอันนี้คือไม่เติมสักบาทเลย ID นี้ตอนนี้กำลังไล่ปั้นตัวละครที่มีอยู่นะครับเนี่ยปั้นอคอมาแล้วนะครับแล้วก็กำลังปั้นบราวยมทูตขึ้นเป็นตัว max ต่อไปเดี๋ยวเรามาเปิดเกียร์ดองกันต่อนะครับเพื่อที่จะเก็บเกียร์เนี่ยไว้ใส่ตัวละครหน้าๆด้วยนะครับอยากได้คาถาฟรีเลนอีก1ชิ้นนะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตู้ buff อ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นตู้ buff คู่เทพเดี๋ยวผมจะมาเปิดหาตัวละครฟรีเลนกับเฟรุนด้วยในตู้นี้นะครับเพื่อที่ต้องการตัวเพิ่มเอาไปดัน PVP เพื่อเอา ruby นี่แหละนะครับแล้วก็อุปกรณ์ก็มาอีกครั้งนะครับเป็น Buff คาถาฟรีเลนกับตาช่างนะครับตอนแรกเป็นคาถากับหวีใช่ไหมอันนี้เป็นคาถากับตาช่างเดี๋ยวเรามาเปิดกันอีก 2,000 นะอ่ะเดี๋ยวผมขอหาเพชรนะครับให้ได้ 2,000 ก่อนนะครับอ่ะก่อนที่จะไปนะครับวันนี้เกมเนี่ยเขามีการแจกนะครับ ruby นะใครที่เป็น ID ไทยเดี๋ยวผมจะแปะรูปไปให้นะก็จะได้30 ruby บวกกับใส่ลิงก์อีก30รวมทั้งหมดเป็น60 ruby นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับก็ไปกดลิงก์ปุ๊บแล้วเด้งเข้าเกมแล้วก็จะได้30 ruby อย่าลืมออกเกมก่อนต้องออกเกมก่อนกดลิงก์นะครับให้มัน run ใหม่นะครับ run เกมเข้ามาใหม่อ่ะ เดี๋ยวผมขอไปรับก่อนนะผมไล่ทำนั่งทำตัว max อยู่นะครับก็จะครบ 2,000 แล้วตอนนี้ 1,935 รับมาอีกเท่าไหร่ โอเครับมาอีก5 ruby นะครับอ่ะแล้วก็รับตรงนี้มาครับมา ตัวกาชาผมมีกี่ใบ56ใบอยากเปิดสัก60ใบอ่ะขาดอีก4ใบอ่ะหาจากไหนนี่ไงหาจากตรงนี้แล้วกันเนาะสัก4ใบนะครับเราจะได้เปิดกัน60ใบไปเลยเพราะผมยังอยากได้ตัวละครอยู่นะครับอันนี้ชนะโดยใช้เวลาแค่40วินาทีนะครับด่านช่วงต้นนี่ยังง่ายอยู่ เอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยนี่ไงง่ายอยู่ง่ายอยู่ฮะ <laughs> ง่ายอยู่นะฮะเรียบร้อยฮะง่ายอยู่กดคูณ2นะครับตัวปล่อยไม่ทันขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงนะฮะแก้มืออีกรอบนึง ได้อยู่ได้อยู่นะครับ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่นะฮะ40วินะครับ ตัว damage ผมไม่ค่อยมีด้วยแหละนะครับมีแต่ตัวป่วนรี skill แล้วก็ตัวแท้งนะครับก็เลยต้องหาตัว damage อีกแล้วนะครับ มา ตัวกาชา2ใบ ขออีก2ใบครับ ด่านนี้เราจะไปกันแบบรวดเร็วฮะเอา ลุงยุทธมาช่วยดีกว่านะฮะมา ลุงยุทธนะฮะไม่เอาตัว <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะว่าลุงยุทธเขาจะตั้งตัวอะไรมาให้นะฮะแต่ขอไม่เป็นตัวแบบ ตอกต่อยแล้วกันเนาะโอเคตก <laughs> นึกว่ายังจะเป็นสมชายกับ <laughs> แซลลี่เข็นขยะอยู่นะแซลลี่รถขนสัตว์นะฮะ อันนี้ต้องห้ามปล่อย ranger เกิน15ตัวนะครับลงในสนามไม่งั้นเราจะไม่เสร็จ quest ตั๋วกาชา2ใบนั่นเองนะครับ ขาดอีกตัวเดียวนะครับแซลลี่อยู่ข้างล่างโถมข้างล่างไปเลย เรียบร้อยครับมา60ใบแล้วกาชาเกอีก 2,000 ruby กล่องการันตีกล่อง2นะครับขอคาถาฟรีเลนอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับขอสักชิ้นหนึ่งอย่างน้อย2ชิ้นยังเก็บเอาไว้เล่นได้นะครับไว้ใส่ตัวอื่นๆนะครับเพราะว่า3 off หลักดีอยู่แล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับจะเป็นตัวฟรีเลนกับเฟรุนก็ได้นะครับแต่ขอเอาเฟรุนมาก่อนแล้วกันนะ ID นี้นะครับต้องการตัว damage เพื่อที่จะไปไต่ลีกมากๆครับ มาขอเฟรุนมาก่อนนะครับมา โอ้โหมัสเมโล่ ต่อฮะ มา โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยตู้บัฟนะ เฟรูนองหน่อยดิโอ้เขาเปิดกันได้กระจายเลยแล้วดูผมเปิดดิ โอ้โห ดูผมเปิดดิเขาเปิดกันได้กระจายเลย เนี่ย อะไรก็ไม่รู้อะฮะ โอ้ เฮ้ย ตัวจะไม่ออกเลยเหรอมีเกียร์แล้วนะ ตัวออกหน่อยดิ เอ้ย เหลือ5ใบสุดท้ายแล้วออกสักตัวหนึ่ง นะฮะแหม คือหลายคนเนี่ยเปิดกันได้ง่ายนะแต่ทำไมผมไม่ง่ายวะโคลาโบเนี่ยนะถามว่าเก่งโกงไหมก็ไม่ได้เก่งกับโกงมากอยู่ในระดับกลางโอ้โหแซลี่หมวก แซลี่หมวก มันเก่าแล้วถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่มันค่อยไปหาในตู้ครบรอบ10 ปีก็ได้เขาแจกตั๋วลุงอยู่ไง เอาโคลาโบมาก่อน เนี่ย เขาเปิดกันได้ง่ายผมเปิดไม่ออกเลยวะอะไรวะ เนี่ยโอ้โห อ่ะโอเคนะครับเปิด 2,000 มาลุ้นเกียร์กันดีกว่านะโอ้ไม่ออกเลยฮะอะไรวะ ออกยากไปไหนอะตัวละครนะฮะ 2,000 นะดูเกียร์หน่อยว่าจะมาอีกหรือเปล่า นี่ฮะรัวๆไปเลยตอนนี้หัวร้อนแล้ว คือก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ยผมเปิดนอกรอบไปประมาณ70ใบอะผมไม่ได้อัดคลิป ไม่ออกเหมือนกันนะครับก็เป็นตู้ช่วงแรกอะที่บัฟ2ตัวเนี้ยมา <laughs> ไม่ออกนะฮะเปิดอันนี้ก็ไม่ออกมาอัดคลิปก็ไม่ออกนะครับ โอ้โห ออกยากจริงๆครับตัวละครนะอ่ะ3 รอบแรกนะครับไปอย่างไวไม่มีอะไรออกเลยนะฮะลุยกันต่อเอ้ยมาหน่อย มาหน่อย โอ้โหไม่โผล่เลยวะ ไม่โผล่เลยอะไรครับเนี่ย มา ปึ๊บ ชุดโอ้โอ้ดัมเบล8ดาวออกดัมเบลเฮ้ย อะไรเนี่ย 8ดาวลีโอนาร์ดนะฮะทำไมไม่ออกเป็นช่องตกแต่งอะพวก นาฬิกาอะไรพวกเนี้ยนะครับนาฬิกาหมวกไอ้นั่นน่ะว่องไวของลีโอนาร์ดอะ โอ้โหอะนะครับ 1,200 รูบี้แล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห เฮ้ย ตัวก็ไม่ออกอะโหล เฮ้ย โอ้เรียบร้อยว่ะ อ่ะสามรอบสุดท้ายนะครับสำหรับตู้คาทาฟรีเลนนะดูแล้วก็ 5,000 เกลือ นี่ฮะ โอเคเกลือตามนั้นนะครับโอ้โห ตัวก็ไม่ออก อุปกรณ์ก็ไม่มา โอเค200สุดท้ายนะครับสำหรับ <laughs> คลิปนี้ นะ เอ้ย โอ้โห 2,000 Ruby นี่ครับไม่มาจริงๆนะ 2,000 Ruby อ่ะกล่องการันตีกล่องที่2นะครับซึ่ง 2,000 เนี่ยผมจะเก็บถึงไหมอันนี้เดี๋ยวขอรอดูอีกทีนึงถือจะเป็นจำนวนที่เยอะอยู่นะครับต้องเล่นไต่ PVP ให้ได้เยอะก่อนอื่นเลยผมยังเปิดไม่ได้ตัวถ้าผมเปิดได้ตัวยังมีโอกาสไต่ลีกไประดับสูงเพราะเนี่ยเพื่อรับ Ruby ได้ไงแต่เนี่ยถือว่ายากแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกล่องการันตีกัน มา3ทีพอ มาปึ๊บ อะไรเอ่ยมาเฮ้ยโอ้คาถาของเฟรุนได้อยู่นะครับก็ถือว่าได้นะครับได้เพราะว่าผมก็ไม่มี ทางด้านธาตุน้ำพอดีนะครับก็มีไฟน้ำไม้3ชิ้นนะครับแล้วก็มีนี้อีก1ชิ้นมี4ชิ้นและโดนแน่นอนนะฮะก็อ่ะถือว่าได้อยู่กล่องการันตีแต่ไอเนี่ยออกมาทำไมเนี่ยไม่เอานะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้ผมจะอัปเดต ID นี้เป็นระยะนะครับช่วงนี้ผมมาจริงจังกับ ID เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับหลายๆ ID ก็ไม่ได้เล่นเท่าไหร่กำลังปั้น ID นี้อยู่นะครับก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ